ตวัดเร็วให้เพื่อนครับ โอ้แต่เพื่อนถลำตัวลงมาข้างหลังแล้ว โอ้ต้องบอกวันนี้ซีบายดองฮองนี่ขาดตัวเก่งครับแบตครับไม่อยู่ครับวันนี้ โอ้ไม่ทราบว่า บาดเจ็บหรือเปล่า กรรมการให้เป็นลูกฟรีคิกของ AT.Game ฮะ ดูว่ายืนที่บอลสองคนครับ จะมีลูกสูตรหรือเปล่าครับ แล้วให้ไม่ดีครับจะสวนกลับสามต่อหนึ่งครับ ให้มาที่โกทางขวา บอลแรงเกินไปครับผมผู้รักษาประตูออกมาดักจังหวะถูกต้องเลยฮะ จังหวะเมื่อสักครู่คิดเร็วทำเร็วฮะเกือบได้ผลครับซีไวทองทอง ดูว่าเขาต่อบอลกันสั้นๆครับแล้วให้มายังได้ครับ โอ้ดีกล้องครับเป็นผู้เล่นที่มีความเร็วฮะคนนี้ ให้มามาทางขวาสวยครับแล้วจะ พยายามจะส่งเข้าในครับ ยังติดอยู่ครับมาที่กล้องครับ กลับมาตั้งกันใหม่ครับพี่โยงนี่ตัวคุมจังหวะของเกมแล้ว โยนมา ก็ให้ลุ้นนะจังหวะนี้แต่ข้ามคานไปนิดหน่อยฮะ โอ้ให้มาตรงกลางดูครับแล้วตรง พยายามจะแหวกไปแล้วหลุดมายิงยังติดเซฟครับ ตามดูครับ สามคนครับโตมงชงขึ้นมายังได้ครับทีมงานทอง ดูว่าแตะลอดขาไปจังหวะนี้เตะอัดได้เป็นลูกทุ่มครับโอ้ยทีเกม แล้วมีให้สัญญาณเปลี่ยนตัวแล้วฮะ ทีมดองฮอง น่าจะเปลี่ยนในเร็วๆนี้ฮะ ดูครับไม่รีบครับเวทีเกมนำอยู่หนึ่งประตูครับ ทิ้งมาที่ว่าง ลูกนี้ล้นออกข้างไปแล้ว ต้องบอกว่าแท็กติกของ AT.Game วันนี้ครับ ให้กล้องกับก้าวครับไปป่วนแนวรับครับ แล้วตัดบอลมาได้เอาครับตรงกลาง โดนดีเลยไว้นิดนึง แล้วให้มากล้อง พยายามตวัดยิงลูกนี้กดไม่ลงครับ ให้มาโกทางซ้ายครับควบขึ้นมาเองครับแล้วจะให้ทะลุช่องลูกนี้ ยังไม่ผ่านครับแล้วจะโต้ครับมากล้องทางขวา โอ้ให้สวยจังหวะนี้ยิง ยังติดเซฟฮะ ได้ยิงโล่งๆครับแต่ไปตรงตัวผู้รักษาประตูครับ
ยังครับยังไม่ได้ประตูที่สองนะครับ
ผู้จังหวะเมื่อสักครู่ต้องชมก้าวนะครับความเข้าใจในทีมครับปล่อย ลอดขาให้เพื่อนครับที่อยู่ข้างหลังครับ
เกือบ เกือบไปแล้วครับ
แล้วจะมีการเปลี่ยนตัวนะครับซีไวดองฮองตามอยู่หนึ่งประตูครับ
แต่ต้องบอกว่าผู้เล่นตัวสำรองนะครับจะไม่อนุญาตให้อยู่ในข้างสนามเลยนะครับผม
เราประชาสัมพันธ์กันทุกวันนะการเปลี่ยนตัวครับต้องแจ้งกรรมการนะ จะเดินลงไปโดยพลการไม่ได้ครับ มิฉะนั้นอาจจะโดนใบเหลืองได้ครับต้องระวังครับ ดูครับขึ้นมาทางขวาแล้วมาเป็นแผงครับซีไบดองฮอง
ผ่านกลางมาลูกนี้โอ้โหรีบไปหน่อยครับ
โอ้พยายาม พยายามตวัดยิงเร็วเลยครับมีเพื่อนอยู่ทั้งซ้ายทั้งขวาครับ จังหวะนี้ใจร้อนไปนิดนึงครับ ผมเพิ่งลงมาใหม่ครับขอลองซะหน่อยครับ แต่มันยังกดไม่ลงครับ
อยู่ในช่วงห้านาทีสุดท้ายครับ
เวลาดำเนินมาเร็วเหลือเกินครับ มาที่กองดูใช้ความเร็วมาทางขวาครับยิง เข้าข้างตาข่ายครับ ผู้กองนี้ต้องระวังเลยครับเท้าขวาแกนี่ไม่ธรรมดา
มันเป็น
เป็นผู้เล่นที่ มีความคล่องตัวสูงครับคนนี้จะเข้าเพื่อนนี่ต้องระวังฮะ
เข้าทางหล่อแล้วครับเนี่ยครับ
แล้วโดนตัดครับจังหวะนี้ดูว่าใช้ความเร็ว
โดนตัดแล้วครับ
ปาดมาแล้ว ยังใช้เท้าเซฟได้ครับผู้รักษาประตู
โอ้โหใช้ปลายเท้าเลยลูกนี้ครับสกัดออกเลยครับ
ให้เร็วเลยครับซีไบดองฮองยิงอัดอีกทีนึง ยังหม่งทิ้งไม่ได้ครับกล้องนี่ลงมาช่วยเกมรับอะ คืนมาโกด เบิ้ลคืนจังหวะนี้ไม่ดีครับยกมือขอโทษเพื่อนเลยฮะ ดูครับ
โอ้หนีสวยแล้วลูกนี้ข้ามไป
พยายามจะต่อกันเร็วครับ แล้วนอนเล่นนะจังหวะนี้ครับ ถ้ายังไม่ข้ามแดนนี่สามารถเล่นเร็วได้นะพี่มัด
ใช่ครับแต่เล่นแดนเล่นเร็วในแดนตัวเองนะครับ
ใช่แล้วถ้าบอลตรงจุดนะสามารถเล่นเร็วได้เลยนะ แต่ถ้าข้ามแดนมาแล้วนี่เล่นเร็วไม่ได้ครับ
ต้องรอสัญญาณนกหวีดอย่างเดียวแล้วครับ
โอ้เวลาเหลือสามนาทีเสร็จแล้ว
ผมต้องบอกเนี่ยครับมนต์เสน่ห์ของ เอฟ เอ ครับครับ มีอะไรเกิดขึ้นได้เสมอครับ เดี๋ยวต้องมาดูนะครับยังมีเวลาอยู่ครับ
โอ้นำแค่ลูกเดียวอะไรก็ยังไม่แน่ครับ เอ ที เกม
คู่แข่งนี่คือซีไบดองฮองด้วยนะครับ
ต้อง ดูว่าแตะเข้าขวายิงเองลูกนี้เบาเกินไปครับ
โหแทงลูกนี้มายังไม่ถึงศูนย์หน้าครับ เรียกเพื่อนแล้วครับ
ดูว่าทิ้งยาวมาสกัดลูกนี้ไม่ค่อยดีฮะ ยังได้บอลลูกทุ่มครับซีบาดองฮองทุ่มสั้นๆครับ อู้สองคนครับ ยังได้บอลลูกทุ่มฮะ ผู้ทำท่ายึกยักจะทุ่มไกลแต่ทุ่มมาสั้นๆครับดูครับเล่นมุมแคบครับ แล้วจะมีการเปลี่ยนตัวข้างสนามโอ้ผู้เล่นซีวายดองฮองนี่ ต้องสลับกันเล่นแล้วฮะตอนนี้ จะโต้เร็วมาที่ช่องทางขวา โอ้ข้างข้างหลังนี่ระวังกันนิดนึงครับ
จังหวะเข้าข้างหลังแรกครับลูกนี้ครับ
ใช่ครับ โอ้ลูกนี้กรรมการเข้าไปเตือนเลยฮะจังหวะเข้าข้างหลังครับ ฟังเสียงนกหวีดฮะ หยอดมาเสาสองยังปัดทิ้งออกไปได้ครับ โอ้ลูกโป่งนี่ต้องบอกว่ากินผู้รักษาประตูยากครับ
ถ้าไม่นับลูกนับลูกผิดพลาดนี่ก็ทั้งเกมนี่ยังทำได้ดีเลยนะครับ
ยกมาเสาสองลูกนี้ก็ไม่มีใครครับก้าม โอ้แรงเกินไปครับ โอ้ใครเจอ เอ ที เก นี่ต้องระวังครับลูกกลางอากาศนี่ต้องบอกไม่ธรรมดาพี่มัด
ได้ประตูจากลูกทำ กลางอากาศนี่แมตช์ต่อแมตช์นี่ได้มาแทบทุกแมตช์นะครับ
ใช่ครับโอ้ลูกกลางอากาศต้องบอกเป็นจุดเด่นอีกจุดหนึ่งนะของ เอ ที เกม ภูมิสั้นๆครับ ให้มาดูว่ามุมแคบยังได้ครับ ได้เป็น
อ่าเป็นลูกเตะมุมครับ
ลูกเตะมุมมาเอาครับได้ลุ้นอีกเครื่องครับทีวาทอง
เปิดมา
ยกมาตรงกลางเอามง
โอ้โหมันเบาไปหน่อยครับ
แล้วบอลลอยเบาเกินไปครับจะโต้เร็ว
มันลอยอยู่กลางอากาศนานไปหน่อยครับโอ้โหลูกนี้
โอ้แล้วลูกนี้กรรมการให้เป็นลูกฟาวล์ครับ
เอาโดนเรียกแล้วครับ
โอ้โดนเรียกมารับใบเหลืองนะจังหวะนี้
เป็นจังหวะออกมาสกัดลูกนี้
น่าจะเป็นการใช้มือนอกกรอบหรือเปล่าครับวันนี้
ใช้นอกเขตครับ
เราก็ไม่ได้ยินนะ โอ้แต่ต้องบอกว่าลูกนี้อันตรายสุดๆครับ ถ้าเสียอีกลูกหนึ่งนี่งานหนักแน่นอนครึ่งหลังต้องเน้นครับ ยิงยัดมายังติดกำแพงครับ เผาสองนี่อยู่ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บมากตอนนี้ ครึ่งแรกนี่ทดเวลาไปหนึ่งนาทีครับยังพอมีเวลาครับสีไวทองทอง ได้ลุ้นอีกเฮือกครับ โยนมาลูกนี้ ดูครับแล้วไปกักกันเองนะจังหวะนี้ ช่องตรงกลางครับและยิงเอง โอ้ปัดกระฉอกนิดนึงแล้วตามมาเซฟได้ครับ
จะสวนมาลูกนี้โอ้โห
ต้องระวังนิดนึงครับ
ระวังกันนิดนึงนะครับ
จังหวะยกเท้าสูงครับ แล้วตวัดมา ดูจังหวะนี้ครับ
กึ่งยิงกึ่งผ่านมาครับผ่านไปหน้าประตู
ต้อง ภาพนี้ก็เข้าไม่ถึงบอลครับต้องบอกว่าตัวเองก็ไม่น่าจะคิดว่าบอลจะเลยมาถึงครับ โอ้บอลทำท่าจะติดแล้วดูครับจะสวนครับเอาครับ โอ้โหไม่ทันละฮะ โอ้เดี๋ยวมาดูกันต่อครึ่งหลังครับต้องบอกว่า ทีไวลองฮองครึ่งหลังนี้ต้องเน้น